สวัสดีครับทุกคน เจ ซี จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ในช่วงของรีวิวหนังเก่านะครับ หนังเก่าเล่าใหม่นะ เป็นหนังจากปี สองพันสี่ นะครับ สิบแปด ปีที่แล้ว โดยผู้กำกับคนนี้เลยครับผม M. Night Shyamalan นะครับ เรื่องราวของหมู่บ้านต้องสาปสยองนะครับ แต่ว่าในเรื่องมันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะ เพราะว่า M. Night เนี่ยชอบหักมุม เดี๋ยวมารีวิวกันนะครับ ก็มีสปอยตอนจบด้วยนิดหน่อยนะครับ โอเค เริ่มจากการรีวิวเล่าเรื่องราวก่อนนะครับ เรื่องราวเนี่ยเล่าถึงหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งครับ ซึ่งหมู่บ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่แบบว่าเหมือนอยู่ในยุคแบบ พีเรียด นะครับ ร้อย สองร้อย สามร้อย ปีที่แล้วเนี่ย การแต่งตัวคำพูดคำจานะครับ อ่า ข้าวของเครื่องมือเนี่ย มันมีหลายอย่างที่มันดูแบบย้อนยุคนะ แล้วก็เขาก็เล่าถึงเงื่อนไขต่างๆครับว่า เออ เนี่ย เราอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเราห้ามออกไปข้างนอกนะ แล้วก็สีต้องห้ามมันคือสีอะไร สีแดงใช่ไหม สีเหลืองคือสีที่แบบว่าทำให้คุณปลอดภัยนะครับ แล้วก็มันก็จะมีอาณาเขตอยู่ คุณห้ามเอ่ยชื่อถึงสิ่งที่ห้ามเอ่ยชื่อนะครับ แล้วก็มันก็เกิดความกลัวใน ในหมู่บ้านนะครับ มีแบบเวรเฝ้ายาม ถ้ามีตัวอะไรเข้ามาในหมู่บ้านก็จะตีระฆังนะครับ เพราะมันมีปีศาจอยู่นะครับ ส่วนตัวดำเนินเรื่องหลักของเราเนี่ย ก็จะเรียกเป็นพระเอกนางเอกก็ ก็ได้นะ ก็คือโชควินฟินิกซ์นะครับ เป็นลูเชียสฮันต์ครับ ในเนื้อเรื่องเนี่ย แล้วก็จะมีนางเอกก็คือคุณไบรซ์ ดัลลัส ฮาวเวิร์ดนะครับ แสดงเป็นไอวี่วอลเกอร์นะครับ ชื่อนางชื่อวอลเกอร์ เพราะนางชอบเดินมากนะครับ แล้วก็ชอบวิ่งด้วยนะครับ คือไอวี่เนี่ยเป็นสาวตาบอดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงนางทีหลังแล้วกัน แต่เอาง่ายๆว่านางอ่ะแบบตาบอดเดินเก่งเหลือเกินนะครับ แล้วก็มีคุณเอเดรียน โบรดี้นะครับ เป็นโนอาห์ เพอร์ซี่นะ ซึ่งโนอาห์ก็จะแบบว่าเหมือนไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับ ใช้ภาษาแบบนี้แล้วกัน ก็เป็นตัวละครหลักนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นแบบพวกคนอาวุโสในหมู่บ้านนะครับ แบบอลิสฮัน เอ็ดเวิร์ด วอลเกอร์ นะครับ พวกแบบว่าคนที่เป็นเหมือนสภาคนดูแลในหมู่บ้านเนี่ย เพราะเหมือนเขาจะดูแลกันเองครับ มันจะไม่ได้มีแบบการติดต่อกับเมืองข้างนอกได้ เพราะว่าห้ามเด็ดขาดเลย ห้ามออกไปเมืองข้างนอก ออกไปเมืองข้างนอกเนี่ย คุณจะต้องถูกจับฆ่าตายอะไรประมาณนั้นน่ะ มันมีปีศาจอยู่ในป่านะครับ เรื่องราวก็เล่าไปเรื่อยครับ แล้วก็จนมาถึงจุดไคลแม็กซ์ก็คือว่ามันมี มันมีการที่แบบว่าคนคนนึงเนี่ยต้องการยาครับ เพราะว่าเขาจะต้องตาย ถ้าเขาไม่ได้ยานะครับ เขาโดนอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมไม่บอกก่อนแล้วกัน เป็นรีวิว แล้วก็จะต้องมีคนคนหนึ่งเนี่ยออกไปจากหมู่บ้านเพื่อไปเอายามาให้ได้นะครับ แล้วก็พอออกไปจากหมู่บ้านก็จะเจอเรื่องราวตื่นเต้นระทึกขวัญนะครับ แล้วก็ต้องมาลุ้นว่าเขาจะทำสำเร็จไหมนะครับ ใครจะเป็นคนออกไปจากหมู่บ้าน ใครที่เป็นคนต้องการยา แล้วก็ออกไปสำเร็จไหมนะครับ ความลับอะไรอยู่ข้างนอกบ้างนะครับ ก็ ลองดูกันได้นะครับ โอเค เป็น สาม นาทีสั้นๆนะครับ ในการรีวิวเรื่องนี้นะ แต่ว่า ผม จะบอกคะแนนก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> คะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี ได้ไป หกจุดหก คะแนนเต็ม สิบ นะครับ จากคนโหวต สองแสนห้าหมื่นเก้าหมื่น คน เพราะฉะนั้นคนโหวตเยอะมาก การที่คะแนนมันตกมาเหลือ หกจุดหก ก็ not bad นะ หนังเรท พี จี สิบสาม ความยาว หนึ่งชั่วโมงสี่สิบแปด นาทีเรื่องนี้นะครับ ทางฝั่งของ Rotten Tomatoes นะครับ ฝั่งของเว็บมะเขือของเราเนี่ย ก็ได้ไป สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ มะเขือเน่านะครับ แล้วก็ฝั่งคนดูให้ไปแค่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถังป๊อปคอร์นก็คว่ำเหมือนกันนะครับ ก็ ไม่ค่อยจะถูกใจเท่าไหร่นะ ทั้งทางทางฝั่งนักรีวิวและคนดูนะครับ แต่ว่า ผมคิดว่าคะแนนมันมาจากยุคหลังๆเยอะ คือเหมือนยุคหลังๆเนี่ย พอเราดูหนัง ของ M. Night เยอะ เราก็เหมือนจะเดาทางได้นะครับ โอเค เข้า part spoil เลยแล้วกันนะครับ ก็ เรื่องนี้จริงๆ ถ้าคนเคยดู Scary Movie ภาคอะไรนะ ภาคสี่ <laughs> คุณน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่า ไอไอปีศาจเนี่ย มันคือคนในหมู่บ้านนั่นแหละนะครับ แต่งตัวเป็นปีศาจนะครับ แล้วก็มาหลอกคนในหมู่บ้านให้คนในหมู่บ้านกลัวนะครับ แล้วก็ อ่า ไอ คำคำต้องห้ามอะไรพวกนี้ก็ไม่มีอยู่จริง สีต้องห้ามอะไรพวกนี้ก็ไม่มีอยู่จริงเลย มันเหมือนกับเป็นแบบว่า มันเป็นกุศโลบายนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเอาเอาตั้งขึ้นมาเองเพื่อมาหลอกคนในหมู่บ้านนะครับ คนรุ่นเก่าๆพวกเนี้ย เขาเคยประสบ อ่าความเศร้านะครับ ประสบกับเขาเรียกว่าไงอะเรื่องราวที่แสนเศร้ามากนะครับ คนในครอบครัวพี่น้องญาติพี่น้องพ่อแม่แฟนอะไรเงี้ย ถูกฆ่าตาย ถูกฆาตกรรมบ้าง ถูกอะไรบ้าง แล้วรู้สึกว่าโลกภายนอกมันมันโหดร้ายเหลือเกิน เราไม่อยากจะอยู่อย่างนั้นแล้วนะครับ เลย ตั้ง นะครับ เป็นแบบว่าเหมือนเป็น Wildlife Sanctuary นะครับ เป็นแบบว่าศูนย์ดูแล เป็นแบบว่าป่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ สงวนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ โดย เอ็ดเวิร์ด วอลเกอร์เนี่ย แล้วก็ตั้งชื่อเป็น วอลเกอร์นี่แหละครับ แล้ว ไอตัวของทุกคนเนี่ย พวกคนเฒ่าคนแก่เนี่ยก็มาตั้งรกรากครับ มาสร้างบ้านเอาของมาลงนู่นนี่นั่น แล้วก็ พอมีรุ่นลูกรุ่นหลานมาก็สอนรุ่นหลานนะครับว่าโอเค เราอยู่ในที่เนี่ย เราอยู่ที่นี่ เราเป็น เป็นแบบว่าคนที่มาตั้งเนี่ย Pioneer เนี่ย เป็นแบบ Settler นะครับ เรามาตั้งตรงนี้ แล้วก็ อ่า ข้างนอกเนี่ย โลกข้างนอกเนี่ย เราไปไม่ได้นะครับ มันมีเมืองอยู่ข้างนอก แต่ว่ามันไกล แล้วก็มันอันตรายมาก แต่จริงๆ คือมันไม่ได้ไกลเลย มันก็ออกไปนิดเดียว มันก็เจอ เจอกับความซีวิไลซ์ข้างนอกแล้วนะครับ ตัวเองเนี่ยอยู่ในป่าด้วยซ้ำ แล้วก็มีการ ติดต่อกับแบบว่าทางการบินด้วยว่าห้ามบินผ่าน แบบว่าโซนนี้เด็ดขาดนะครับ เพื่อให้คนในหมู่บ้านเนี่ยไม่เห็นโลกภายนอกไม่เห็นเครื่องบินอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะ cover นะเขาพยายาม cover ทุกอย่างว่า ทำไมเหตุผลมันถึงสมเหตุสมผลสำหรับในหมู่บ้านนี้นะครับ แล้วก็ ตัว ของโจควินฟินิกซ์เนี่ย ที่โดนแทงเนี่ย โดยโนอาเนี่ยก็ซีนนั้นผมก็ช็อกนะ เพราะว่าผมอะผมไม่เคยดูแบบเต็มๆไงผมรู้ว่าเรื่องมันเกี่ยวกับอะไร แล้วก็เรื่องมันจะจบยังไง แต่ว่าแบบโดนแทงจึกจึกอะไรเงี้ยแบบโอ้เชี่ยน่ากลัวที่หมายเลยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงการแสดงของ Bryce Dallas Howard เนี่ยคือตอนนั้นนางยังแบบสาวๆนะเป็นนางแบบว่ามันแบบ สาวๆเลยอะสวยมากนะครับ แล้วก็ มันตลกอะคือนางตาบอดใช่ไหมแล้วนางก็ต้องมีอ่าเขาเรียก walking stick ใช่ไหมครับ เป็นแบบว่าไอ้ ไม้ ไม้ไม้สำหรับช่วยเดินใช่ไหมครับ ประเด็นคือ นางอะ โยนไม้ทิ้งตลอดเลยครับ ไปขึ้นบ้านไหนทะเลาะกับใคร หรือว่าตื่นเต้นหรือว่าเสียใจแล้วนางโยนไม้ทิ้งตลอดแล้วนางก็เดินนางก็วิ่งเอาไป <laughs> แบบเดี๋ยวมึงคุณตาบอดไม่ใช่เหรอทำไม <laughs> ตาบอดโยนไม้ทิ้งตลอดเวลาเลยคือผมดูในหนังนี่ผมนับได้ไม่ต่ำกว่าห้าไม้นะครับ ที่แบบว่า <laughs> โยนทิ้งแล้วหยิบใหม่โยนทิ้งแล้วหยิบใหม่นะคือแบบว่า แบบเพื่อนะครับ มันตลกมากนะครับ มันดูไม่ค่อยสมจริงตรงนี้แหละ แล้วนางแบบวิ่งเก่งเหลือเกินวิ่งเก่งกว่าคนปกตินะทั้งที่ตัวเองตาบอดนะครับ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่ผมเห็นก็คือ เอ็ม ไนท์เนี่ยเขาโผล่มาเองนะครับ เป็น cameo ตอนท้ายเรื่องนะครับ ก็ไอ ชื่อตัวละครชื่ออะไรนะชื่อเจนะน่าจะเป็นแบบหัวหน้าใน Walker Wildlife Sanctuary นี่แหละครับ แล้วก็เขาก็เป็นคนบอกว่าเนี่ยมันห้ามบินนะตรงนี้ แล้วก็ นายก็ไปทำงานซะอย่าไปคุยกับใครทั้งนั้นอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเขารู้เรื่องอะไรอยู่ ที่แบบคนที่อยู่ข้างในไหมนะครับ ก็เป็นไปได้นะ เพราะว่า ถ้าเอ็ดเวิร์ดวอลเกอร์เนี่ยไอเขาน่าจะแบบว่า มีเส้นมีสายหรืออาจจะบอกคนข้างนอกว่าแบบว่า เราอยู่กันข้างในนะ อย่าให้ใครมารบกวนเด็ดขาดก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ตัวละครแต่ละตัวในเรื่องเนี่ย หลายๆคนผมว่าเราคุ้นหน้าคุ้นตาทั้งนั้นเลยนะเจสซี่ไอเซนเบิร์กก็เล่นในเรื่องนี้นะครับ อ่าคุณจูจูดี้นะครับจูดี้เกรียก็เล่นนะครับ มีแฟรงค์คอริสัน นะครับ แล้วก็โอ้หลายคนเลยนักแสดง แต่ว่าด้วยความที่มัน สิบแปด ปีที่แล้วเราก็อาจจะแบบว่า อืมน่าคุ้นๆนะเขาดูหนุ่มดูสาวกันมากเลยนะครับ ก็หักมุมก็ประมาณนี้แหละครับ จริงๆมันก็มันก็เฉลยแบบว่า แป๊บเดียวมันก็เฉลยแล้วนะ ซึ่งซึ่งก็ถือว่าโอเค เพราะว่า ถ้าหนังเรื่องนี้มันมันดึงยื้อนานแล้วมันไม่ยอมเฉลยสักทีเนี่ย มันก็จะ แบบความตื่นเต้นมันก็จะหมดไปนะครับ เรื่องนี้ได้รางวัลด้วยนะครับ ได้รางวัลอ่า เอ เอส ซี เอ พี Film นะครับ and Television Music Awards นะครับ แล้วก็ได้ เป็นแบบ nominee ของออสการ์นะครับ แต่ว่าได้ได้ในเชิงของ Original Score นะครับ แบบว่า Music Written นะครับ ก็ค่อนข้างดีนะ แบบเพลงอะไรมาดนตรีประกอบมันก็แบบน่าน่ากลัว น่าสยองอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็สมัยนั้นเขาก็ได้รางวัลแบบของ British Film นะครับ เป็น Best Technical นะครับ Artistic Achievement ด้วย ก็ลองไปหาดูนะครับ ผมดูใน อืม ผมดูในไหนนะ ผมดูใน Disney Plus นะครับ แต่ว่าผมหนังมันเก่าแบบเนี้ย เดี๋ยว Netflix เดี๋ยวนู่นนี่นั่นมันก็วนมาฉายกันครับ เพราะว่ามันเป็นหนังเก่าแล้วลิขสิทธิ์มันมันมาง่ายนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็นการรีวิว แล้วก็เล่าแบบหนังเก่านะครับ จากปี สองพันสี่ นะครับ ไปได้เห็นโจควินฟีนิกซ์ตอนแบบว่า โอ้โห วัยละอ่อนนะครับ แอนเดรียนโบรดี้ตอนวัยละอ่อน แล้วก็นางเอกสุดสวยของเรานะครับ ไบรซ์ ดัลลัส ฮาวเวิร์ดนะ เดี๋ยวผมจะดูหนังกับซีรีส์นะครับ แล้วก็มารีวิว แล้วก็มา spoil ช่วงท้ายอีกเหมือนเดิมนะ จะบอกว่าหลายๆคนอย่ากลัวนะครับ พอผมบอกว่าผมรีวิวด้วย spoil ด้วยเผื่อคนก็จะคิดว่าแบบเดี๋ยวผมพูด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 แล้วผมก็จะ spoil โผล่มาเลยเงี้ยผมจะเตือนก่อน ผมจะบอกว่าผมจะรีวิวแค่ช่วงแรกนะครับ ว่ามันเกี่ยวกับยังไงมันสนุกไหมอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรตติ้งคะแนนเป็นยังไงนะครับเรตติ้งคะแนนเนี่ยผมพูดตลอดเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันช่วยในการตัดสินใจได้ระดับหนึ่งนะครับ ในการที่เราจะดูหนังดูซีรีส์สักเรื่องหนึ่งถ้าแบบอยู่ดีกระโดดเข้าไปดูเลยเนี่ย แล้วเราแบบอ้าวหนังแม่งห่วยนี่หว่าซีรีส์แม่งจบไม่ดีนี่หว่าหรืออะไรเงี้ยแล้วแบบคะแนนมันห่วยเพิ่งจะมารู้ทีหลังเนี่ยก็เซ็งเหมือนกันนะแทนที่จะเราจะแบบทำใจไว้แต่แรกแล้วอะคือบางเรื่องเราเห็นคะแนนมันห่วยแต่เราจะดูอะเราฝืนอะ <laughs> เราก็ทำใจไว้แล้วไงว่าเออมันมันห่วยแน่ๆนะเราก็โอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมมารีวิวเรื่องต่อไปนะครับ คลิปก็อัพวันต่อวันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ น่าจะพรุ่งนี้แหละนะครับ วันนี้ผมไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ